กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพรักท่าน และเด็กๆที่น่ารักคนนะคะและเพื่อนๆที่น่ารักคนนะคะ วันนี้ไหนๆก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ในช่วง ชุด ไปเวท เพราะว่า วันนี้เป็นวันพฤหัส อ่ะขอโทษที วันพุธสิพระพรุ่งนี้วันพฤหัส เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาคุณหมอ Clear and Clear คุณไอ Clear and Clear พรุ่งนี้ต้องไป Clear and Clear กับคุณหมอ มีเรื่องกันนิดๆต้องไป Clear and Clear กันนิดๆก็เลย แต่งชุดนี้มา ที่จะมาพูดในวันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องครูครุสภา กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงกรม เงินเดือน ตอนนี้มีเงินเดือนยังไม่ขึ้นเลย ครูไนท์ได้เงินเดือนกลางเดือนและ สิ้นเดือน นะคะ เงินเดือนกลางเดือนเนี่ยต้องมีเงินอุดหนุนและวนตกรรมโครงการเรียนฟรี 15 ปีของเด็กนักเรียนทุกครั้ง นะคะ และบำเหน็จบำนาญของโรงเรียนนะคะ ขอปรับแว่นนิดนึง นะคะ แว่นเนี่ยคุณไนท์บอกไปแล้วว่ามันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวคุณไนท์จะมาเก็บตังค์ซื้อแว่นนิดนึงนะคะ นักเรียนคนใดที่ได้ทุนเรียนฟรีกู้ธกสได้คือวัฒนกรรมของกยศนะคะ แต่ตอนนี้ที่คุณไนท์ได้ดูจากเหตุการณ์ของ การศึกษาเนี่ย การศึกษาไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ ถ้า เกินได้ก็คือ กดไปที่ครุสภาหรือ KS K ครุสภาค่ะ จะมีชื่อจะมีตัวตนอยู่ที่ครุสภา แต่ครูไนท์ต้องลงทะเบียนอยู่ที่ครุสภาก่อน และเข้าถึงโรงเรียนได้ ก็คือเลขาธิการครุสภา ครูไนท์ต้องไปกรอกก็คือ 1. บัตรประชาชน 2. GPA 3. ใบประกอบวิชาชีพครู 4 ใบประกอบวุฒิ วฐานะ ว่าเรามีวุฒิอะไรบ้าง สอบโทอีกสอบโทเฟล แล้วก็สอบ ข้อสอบต่างๆที่เราผ่านมาว่าเราเรียนมาตั้งแต่ อนุบาลจนถึง100 ปีอะค่ะ ถ้าเรียนเหมือน100 ปี100 ปีก็ใช่ละค่ะ ว่ามันคือข้อสอบ TOEIC TOEFL เมื่อวานก่อนที่ใส่ชุดนักเรียนเพราะอะไร มันยาก ก็คือมันเกี่ยวกับการแพทย์ ไม่ทราบว่าคุณหมอพลังสรรจงรักหายโกรธหรือยัง โนจริง วันนี้โนจริง และพรุ่งนี้ เอาพระหนูไปแขวนคอหน่อยจะได้เลิกบ้า อันนี้หนูเปิดทางคลิปนะ มันคือชุดไปเวท จะได้เลิกบ้า ที่หนูพูดในคลิปเพราะอะไร ผู้ชายไม่รู้จักพอนะคะ นักเรียนเด็กผู้หญิง คือ ห้ามครูไนท์สอนหน่อยครูไนท์สอนหน่อย นิดนึง ในจรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูกสิทธิ์ห้ามพ่อรักกันใช่ไหมคะ ครูไนท์สอนนารานิดหนึ่งนะคะ จูเนียร์กับนารา ถ้าสอบห้ามไปยุ่งกับเขา ถ้านารามีประจำเดือน ห้ามไปยุ่งกับเขาเด็ดขาด เพราะว่ามันจะส่งเสียง หนูจะไม่สบายเหมือนครูไนท์เพราะว่ามันไม่ดีนะคะ ครูไนท์ก็เป็นเหมือนกับนารานี่แหละครูไนท์ทราบว่านาราเป็นอะไรนะคะ แต่คุณไม่บอก แต่ คุณหมอเนี่ยครูไนท์บอกหน่อยคุณหมอพลังสรรเมื่อไหร่เลิกบ้าแค่นี้แหละ นะคะ คุณหมอบ้าเหลือเกินนะคะ ที่จะมาพูดเพราะอะไร ไม่ให้อภัย ไม่ให้อภัยและเงินเดือนอุดหนุนเนี่ยมันเป็นเงินเดือนของรัฐบาล นะคะ แล้วก็มาตรา 14 มันเป็นเงินเดือนของรัฐและเอกชน แล้วก็มาตรา 1122 เนี่ยมันเป็นมาตราของโรงเรียนเอกชนและโรงเรียนอนุบาล นะคะ มาตรา 33 เนี่ยมันเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการ นะคะ แล้วแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันนะคะ วัฒกรรมทางที่ คุณหมอพลังสารทำเนี่ยอย่าโกงอำนาจ ข้อหนึ่ง อย่าคิดโกงใครอ่ะ จงตั้งใจ ให้กลายเป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีให้มีความภาคภูมิใจและอย่าเอาความรู้ไปคดโกงใครและใช้ชีวิตให้เป็นความดีงามและใช้ชีวิตให้เป็นความดีงามเอารอบสอง จงตั้งใจ ให้กลายเป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีให้มีความภาคภูมิใจและละเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตให้เป็นความดีงาม ข้อ 3 อบรมนิดนึง อบรมนิดนึง ตอนนี้เปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ ปีหน้า ปีหน้า มันปี 2568 ครูไนท์จะลองสุ่มโรงเรียนดู สุ่มโรงเรียนดู ถ้าตอนนี้ครูไนท์จบปริญญาโท เดี๋ยวจะสุ่มโรงเรียนดูว่าจะติดโรงเรียนไหน สอบโรงเรียนไหน เพราะว่าครูไนท์มีบัตรครุสภาอยู่นะคะ โรงเรียนเนี่ย เรามาร้องเพลงโรงเรียนกันไหม เออ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไป ชอบไปโรงเรียน ชอบไป ชอบไปโรงเรียน อ่ะ เพลงนี้คุ้นๆนะ อ่ะ ละค่ะ ตอนนี้ครูไนท์ก็ขอจบคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ